ท่านสามารถปรึกษาคดีปกครองออนไลน์ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ได้แล้ว เพียงแค่ทำตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนแรกเข้าสู่ระบบจองคิวปรึกษาคดีปกครองออนไลน์ ผ่านทางเว็บไซต์ศาลปกครอง ดับเบิลยู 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 ดอท แอดมินคอร์ต ดอท จีโอ ดอท ทีเอช จากนั้นให้คลิกที่ปรึกษาคดีปกครอง ซึ่งอยู่บริเวณด้านขวามือ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว หน้าจอจะแสดงขั้นตอนการใช้งานให้คลิก เริ่มจองคิว จากนั้นให้ผู้รับบริการคลิก เลือกชั้นศาลปกครองที่ต้องการจะปรึกษาคดี เมื่อเข้าสู่หน้าจอปฏิทินการจองคิว ให้ผู้รับบริการอ่านคำแนะนำในการจองคิวให้ครบถ้วน ก่อนเลือกช่วงเวลาที่ต้องการปรึกษาคดี และจะต้องจองคิวล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวันเท่านั้น โดยช่วงเวลาที่สามารถจองคิวได้นั้นจะต้องแสดงเป็นแถบสีเขียวเท่านั้น เมื่อเลือกวันและเวลาที่ต้องการจองคิวได้แล้ว ให้กรอกรายละเอียดของผู้รับบริการ และเลือกวิธีการปรึกษาคดี ว่าต้องการโทรด้วยเสียงหรือวิดีโอคอลผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ เลือกประเด็นและกรอกข้อมูลที่ต้องการขอคำปรึกษาคดี โดยสามารถแนบไฟล์เอกสารรูปภาพต่างๆเพิ่มเติมได้ค่ะ จากนั้นให้คลิกยืนยันตัวตน และคลิกส่งข้อมูล โดยระบบจะสรุปผลการจองคิว ซึ่งผู้รับบริการจะต้องบันทึกภาพหน้าจอนี้ เพื่อใช้ในการแจ้งข้อมูลการจองคิวปรึกษาคดี และสำหรับผู้รับบริการที่ได้กรอกข้อมูลอีเมลไว้ ระบบจะส่งข้อมูลการจองคิวไปยังอีเมลดังกล่าวอีกช่องทางหนึ่ง ในกรณีที่ต้องการตรวจสอบข้อมูลแก้ไข หรือยกเลิกการจองคิวสามารถทำได้ดังนี้ วิธีที่หนึ่ง เข้าสู่ระบบผ่านทางอีเมลที่ได้รับจากการจองคิว โดยลิงก์จะปรากฏบริเวณด้านล่างของอีเมลให้คลิก คลิกที่นี่ วิธีที่สอง เข้าสู่ระบบผ่านทางเว็บไซต์ศาลปกครอง โดยใช้วิธีการเดียวกันกับการจองคิวปรึกษาคดี เมื่อเข้าสู่ขั้นตอนเลือกชั้นศาลปกครองให้คลิกตรวจสอบข้อมูลการจอง จากนั้นให้กรอกชื่อและหมายเลขโทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ แล้วคลิกตรวจสอบข้อมูล หน้าจอจะแสดงรายละเอียดการจอง ให้ผู้รับบริการคลิกแก้ไข เมื่อแก้ไขข้อมูลแล้วให้คลิกที่บันทึกการแก้ไข หากต้องการยกเลิกให้คลิกที่ยกเลิกจองคิว เมื่อถึงวันและเวลาที่ได้จองคิวไว้ ผู้รับบริการจะต้องทำการเพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี ไลน์ ที่ได้รับจากการจองคิว เมื่อทำการเพิ่มเพื่อนแล้ว ให้ผู้รับบริการแจ้งรหัสอ้างอิง หรือข้อมูลการจองคิวแก่เจ้าหน้าที่ และปรึกษาคดีด้วยวิธีการที่ได้จองคิวไว้ ในกรณีที่ผู้รับบริการไม่ติดต่อเจ้าหน้าที่ตามช่องทางที่กำหนดภายในวันและเวลาที่ได้จองคิวไว้ ผู้รับบริการจะต้องจองคิวใหม่ เพื่อขอรับบริการปรึกษาคดีในครั้งต่อไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Call Center ศาลปกครอง หนึ่งสามห้าห้า